สวัสดีครับมาพบกับร้านรุ่งเรืองเกษตรยนต์นะครับ วันนี้ มีรถไถมานำเสนอหนึ่งคันครับ รถเป็น B2440S ครับ รถปี 64 ครับ เป็นตัวหนังสือนูนรถพรีเมียมทางร้านอีกแล้วนะครับ คันนี้ไมล์อยู่ที่ 500 ชั่วโมง มาพร้อมกับตัวรถโครงกันอ้อยครับ เวทหน้า 3 ก้อนครับ คันนี้อยู่ราคาเปิดราคาเลย 259,000 บาท 259,000 บาททำไมถึงขายราคานี้ครับ รถสภาพอย่างนี้หายากนะครับ รถปีใหม่ด้วย เป็นปี 64 ครับ รถใช้น้อย สีรถเดิมๆครับจากโรงงานเลยครับ ทางเราแค่ขัดสีให้สีสวยขึ้นมานะครับ ไม่ใช่ทำสีนะครับ คันนี้รถเดิมๆครับ โอ้ใช้น้อยมากครับ ราคาอยู่ที่ 259,000 บาทครับ โปรโมชั่นวันนี้ส่งฟรี 200 กิโล แถมกรองเครื่องกรองอากาศครับกรองน้ำมันเครื่องครับ แล้วก็ กรองโซล่าครับ ราคาดุดญาติมิตรครับ คิดสตังค์เหมือนเดิมนะครับ ดูแลอยู่ด้านมิตรแล้วคิดสตังค์เราคิดสตังค์เหมือนเดิม คันนี้ สวยมากๆครับ รถถือว่าคุ้มครับ เป็นเกรด A ของทางร้านครับ หรือเป็นรถพรีเมียมครับ รถพร้อมใช้งานเลยนะครับ สนใจติดต่อ 0806619573 ครับเดี๋ยวเรามาดูเสียงเครื่องยนต์กันเลยนะครับ ว่าทำไมถึง บอกว่ารถเกรด A ครับ โอ้โห เสียงเครื่องยนต์ แต่ดังเหมือนเดิมครับ แต่ดังเข้าบ้านได้เลยนะครับเมียไม่ด่าแน่นอน ระบบไฟไฟเลี้ยวติดครับปกติเลยนะครับ ระบบไฟหน้าติดปกติครับครบทุกดวงครับ ระบบไฟมาดูระบบไฟแล้วมาดูระบบ ไฟส่องสว่างท้ายครับ ติดนะครับ ปกติเลย ครบทุกอย่างครับ ครบทุกระบบ เดี๋ยวเรามาลองวิ่งให้ดูนะครับ ว่ารถเป็นยังไง ลองวิ่งให้ดูเลย เข้าเกียร์ง่ายครับ ดูครับ เข้าเกียร์ง่าย ออกตัวได้ดีครับ เป็นไงครับ เกียร์ถอยดีมาก เกียร์สามครับ มาดูเกียร์สามโอ้โห ลองวิ่งให้ดู รถไม่หอนเลยนะครับ รถวิ่งดีมากเลยสมรรถนะดีเหมือนรถใหม่เลยครับ ใครได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มมากเลยครับ ซื้อรถมือสองได้เหมือนรถใหม่เข้าไปเลยในบ้านเลยนะครับ ซื้อวันนี้เราก็ส่งวันนี้ครับ ซื้อพรุ่งนี้เราส่งพรุ่งนี้ครับ ซื้อตอนไหนเราส่งตอนนั้นครับร้านรุ่งเรืองเกษตรยนต์ส่งเร็วทันใจนะครับ สนใจติดต่อ 080 661 9573 ครับ